คนมีเชื้อวัณโรคอยู่ในตัว
อืม
ไม่
อย่างที่คุณแม่บอก
มันมีค่ะมันเป็น
ค่ะ
มี
โรคประจำตัวของมนุษย์เรา
ค่ะ
อืม
นะคะแต่ว่ามันจะอ่อนมันจะออกปะทุออกมาแล้วก็ออกมาสำแดงเดชเนี่ยต่อเมื่อเราอ่อนแอ
ใช
ไม่แต่
คุณแม่
่
ที่ไม่น่าเชื่อคือในโลกของเรามีตั้งหลายประเทศ
ถาม
แต่ผมอ่านดูเนี่ยประเทศไทยติดอันดับ
อ่ะ
18 ของโลก
ใช่คุณแม่ขอถามหน่อย
ใช่
ค่ะ
โรคหนึ่งตอนนี้หายไปแล้วแต่มันจะกลับมาเป็นอีกได้ไหม
ค่ะ
ฝีดาษ
อ่ะยังพูดถึงอยู่เลย
เออฝีดาษ
คือฝีดาษเนี่ยรู้จักฝีดาษไหมคะแพตตี้
เคยได้ยินป่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
ฝีดาษ
เป็นโรคสมัย
ฝีดา
ในสุริโย
โบราณ
ผมก็ไม่รู้จัก
ไทยมีต้องนอน
อ๋อ
ฝีดาษ
ใบตอง
ที่มันเยอะๆอุ้ย
ฝีดาษเนี่ยที่
เออ
น่ากลัว
มันจะมาที่มันจะเน่าตามตัว
น่ากลัว
นะคะคือณตอนนี้ฝีดาษมันหมดไปจากประเทศไทยนานมากแล้วค่ะ
มันมี
ดีใจด้วย
เออมันจะกลับมาไหม
วัคซีน
คือไม่น่าจะกลับมาเพราะว่า เขาปราบจนหมดฝีดาษไม่มีกลับ
อืม
มันเกิดจากอะไรสมัยนั้นเด็กๆสมัยใหม่ไม่รู้เรื่องนะ
มา มันก็เป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งนี่แหละ
เหมือนตัวแพร่เหรอแม่
มันไม่ใช่ค่ะฝีดาษมันเป็นเชื้อโรคชนิดหนึ่งเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งพอมาเดินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นอีสุกอีใสแบบนั้นน่ะ
มันตัวแพร่ไหม เออ น่ากลัวเหมือนกัน โอ
แต่เม็ดมันจะใหญ่
แต่มันใหญ่ยิ่
มันจะ
้
ง
ใหญ่แล้วมันจะเป็นรูคนที่เป็นฝีดาษจะเป็นรูพรุนทั้งตัวเป็นหลุมทั้งตัวแพ้
เป็นหนอง
อุ้ยขนลุก
หายฮะ
เป็นหลุมหนอง
เป็นหลุมหนองแล้วก็เวลานอนต้องนอนบนใบตองเลยนะ
ใช่ใช่ต้องห่อใบตองนอน
ต้องห่อใบตองคือมันจะติดถ้าเกิดมันไปนอนกับที่นอนมันจะติดที่นอนเวลาจะขยับตัวหรือตอนเช้ามันจะติด
อี
เละไปหมดเลย
น่ากลัวมาก
เขาเรียกฝีดาษสมัยก่อน
นี่
ส่วนใหญ่จะตายนะครับฝีดาษสมัยก่อน
แย่ เออแล้วก็อีกโรคหนึ่งโรคเท้าช้าง
อ๋อโรคเท้าช้างมาจากยุงดำมาจากยุง
เออนั่นไง
ในป่า
เออ
เท้าช้างเหมือนเคยได้ยินตอนเรียน
ยุง
โรคเท้าช้าง
เบา
ใหญ่ๆ
โอ้
ยุงก้น
เท้าคน
ยที่เท้าใหญ่
ปล่องเหรอ
จะใหญ่ๆยุงก้นป่องยุง
หมายถึงว่ายุงกัดเท้าโตเลยอย่างเงี้ยเหรอ
มันก็
มันนำเชื้อไวรัสมา
เดี๋ยวนะโรคเท้าช้างขอโทษขออภัยนะก็คือถ้าเกิดว่ายุงลาย
ๆนานแล้วว่า
เออมันนาน
เนี่ยมันจะไข้เลือดออก
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดสมมติว่าโรคเท้าช้างนะถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นยุงดำนะ
อืม
ยุงดำ
ยุงดำ
นี่
ยุงดำ
ยุงดำเหรอคุณแม่
ยุงดำมันมีหลายพันธุ์ไงยุงดำมันจะเท้าช้าง
โอ้โหน่ากลัวมาก
โรคในสมัยนี้สำหรับวัยรุ่นและสาวๆเลยเน้นเลยสาวๆผู้ชายด้วยก็ได้
เอออ่ะ อ่ะ อ่ะ
คืออย่างนี้ค่ะมันเป็นภัยเงียบจริงๆหนูถือว่าอันนี้ภัยเงียบจริง
ๆคืออะไรครับคืออะไร
เออ
ไม่ใช่โรคที่เราคิดว่ามันร้ายแรงแต่จริงๆมันร้ายแรงมันซ่อนภัยเงียบอยู่โรคอ้วนค่ะ
อ้าวยังใช่สิ
อืม
เกี่ยวเนื่องกับการกินในชีวิตประจำวันเลย
มันอาหารไงมันฟาสต์ฟู้ดบ้างอาหารนู่นนี่นั้น
เฮ้ยแต่นี้ตรงกับผู้หญิงจริงๆนะ
เฮ้ยจริง
อืม
ผู้หญิงหลายคนเนี่ยอยากจะลดความอ้วนแต่วิธีที่การกินของเธอการอยู่ของเธอเนี่ยไม่สามารถจะลดได้เพราะว่าเธอไม่ยอมเปลี่ยนแปลงการกินของเธอก่อน
ค่ะ
ใช่นี่ไง
ก็เช้ามามันไม่ทันไง
เหมือนที่เราคุณจำได้ไหมเราเคยเถียงกันรอบนึงว่าแบบ
มันก็เลี้ยวไง อืม
การที่ดิฉันพูดไปผิดๆว่าการออกกำลังกายจริงๆไม่ได้ช่วยแล้วคุณก็เถียงจำได้ไหมที่เรา
อืม
ครับผม
เคยเถียงกันเรื่องการออกกำลังกายการกินดิฉันน่ะกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วการออกกำลังกายมันก็คือวิธีการลดน้ำหนักได้ทางหนึ่งแต่สำหรับตัวดิฉันเนี่ยนะ
อืมอืม อืม
อืม
ค่ะ
มันใช้ไม่ได้ผลเพราะว่าดิฉันไม่สามารถเลิกประพฤติพฤติกรรมการกินทุเรศทุเรศของดิฉันได้
คืออย่างนี้ค่ะใครอยากลดความอ้วนก็คืออย่างเดียวคืออยากกินก็อย่างที่บอกไปก็คือกินใครหว่านพืชอะไรมันก็จะได้อย่างนั้นคุณกินไขมันคุณกินแป้งมันก็ได้แบบนั้นแต่
เออเออเออ ใช่
ใช
ว่า
่
จะแนะนำนะคะสำหรับผู้หญิงผู้ชายที่ว่าอยากจะลดความอ้วนเอาไปเรื่องไปราวเลยนะฟังดีๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มื้อเช้านี่ห้ามอด
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามื้อเช้าอดเสร็จปุ๊บเนี่ยสมองเราเนี่ยมันจะสั่งงานว่ากูยังไม่ได้กินกูยังไม่ได้กินกูยังไม่ได้กินมันจะไปหนักมื้อบ่ายแล้วก็มื้อค่ำ
อืม ค่ะ
แล้วก็มื้อเช้าเนี่ยมันเป็นอาหารที่จำเป็นมากคือมื้อเช้า ร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตเพื่อไปหล่อเลี้ยงสมองและการกระตุ้นเซลล์ร่างกายให้ทำงานแต่นี่หลายๆคนเนี่ยที่โรคอ้วนเนี่ยบอกเลยว่า
อืม ค่ะ อืม
80% คือคนไม่กินข้าวเช้า
นั่น
อืม
คนไม่กินข้าวเช้าแล้วก็คนนอนน้อยจะอ้วนนะคะ
มันมีเวลาของมันอยู่นะคุณ
ครับผม
เป็นนาฬิกา
แม่ที่เขาบอกว่า
ใช่
ชีวิตอะเนาะ
เป็นนาฬิกาชีวิตอืม
ใช่ คือตอนตื่นเช้ามาต้องกินข้าวเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
คุณอย่าลืมนะว่าไขมันเนี่ยคุณคิดว่าจำเป็นกับร่างกายไหม
จำเป็นสิ
ไขมันเนี่ยจำเป็นกับร่างกายนะครับเพราะว่ามันจะไปช่วยกระตุ้นเมตาบอลิซึมให้ทำงาน
นี่ไง
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยระบบเผาผลาญก็จะทำงานตั้งแต่เช้าไงถ้าเกิดว่ามื้อเช้าเนี่ยคุณยังไม่ได้ก่อไฟเลยคุณเอาฟืนไปวางไว้แต่ไม่ได้จุดไฟด้วยไขมัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีมันก็ทำให้ เมตาบอลิซึมหรือว่าระบบเผาผลาญมันไม่ทำงานตอนเช้าตอนเย็นกินนิดนึงก็อ้วนแล้ว
อืม เอออ่ะ
จริง
โรคหลายๆโรคมาจากการกิน
จริง
เออ
ที่ผิดวิธี
ค่ะ
จริงๆพฤติกรรมด้วยนะ
ก็คือเหมือนที่คุณแม่พูดย้อนกลับมา
สุขภาพ
อืม
กินอะไรเข้าไปก็ได้อย่างนั้นเหมือนคุณ
ใช
ค่ะ
แม่พูดกินมะ
ใช่
่
เร็งได้มะเร็งค่ะ
แต่พูดถึงมะเร็งเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะ
ถูกต้อง
ได้เลย
คะ
ค่ะ
ค่ะ
คือมะเร็งเนี่ยนะคะมันมีวิธีการรักษาด้วยตัวเราเองก็
อืม
ค่ะ
อืม
คือการออกกำลังกายให้เป็นประจำนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายให้เป็นประจำเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะสั่งมันจะหลั่งอิมมูนออกมาเยอะๆนะคะ
ค่ะ อืมอีมูนคืออะไรแม่
อีมูนคืออะไรคะคุณแม่ยายฟังแล้วงง
คือเม็ดเลือดขาวต่างๆภูมิคุ้มกันต่างๆ
ค่ะ
เออ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยกินไข่ขาวเยอะๆกินไข่ขาวนะคุณรู้ไหมว่า
กินไข่ขาว
คุณรู้ไหมว่าไข่ขาวกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะออกฤทธิ์คล้ายๆเบต้ากลูแคน
อ๋อเหรอ
หรอ
นะคะคือมันจะทำให้เม็ดเลือดขาวนะขึ้นมาได้
อ้าว
ไม่แม่เราต้องกินไข่ขาวกี่ฟองล่ะ
ก็กินไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ากินได้เราก็กินไข่ขาวต้มอะไรเงี้ยไข่ต้มกินไข่ขาวเอาอะไรเงี้ย
อ๋อ คือหมายถึงว่าเราต้มไข่นี่แหละแต่ว่าเอาไข่แดงออก
ใช่ ใช
เอาแล้วไข่แดงทำอะไรแม่เสียดาย
่ ก็ไข่แดงก็คือถ้าถามว่า ถ้าทางฝรั่งเขาก็จะบอกว่าไข่แดงเนี่ยประโยชน์มันเยอะต้องกินและฝรั่งเขาจะไม่อั้นคุณจะกิน3ลูก5ลูก7ลูกเขาจะไม่อั้น
โอ้ ค่ะ
ส่วนคนไทยบอกให้กินไข่แดงวันละใบเดียวเพราะว่าฝรั่งเขาบอกว่าประโยชน์อะคอเลสเตอรอลในไข่แดงมันมีแต่ว่าประโยชน์มันเยอะกว่าที่เราจะไปกลัวคอเลสเตอรอล
อืม อ๋อ อ๋อ
โอ้ใช่
อะไร
เหรอ
ใช่มีคนบอกเหมือนกัน
อย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอเสร็จปุ๊บหมอไทยก็บอกว่าให้กินวันละใบเดียวเท่านั้น
แล้วสรุปมันยังไงล่ะคุณ
อืม
ก็
แม่
เออ
เราก็กลางๆสิอย่ากินเยอะไง
ก็สองใบพอไหม
2ใบ
ก็สองใบ
เออ
นะคะ
ไข่แดงแล้วก็เหยาะซอสลงไปหน่อย
เออ
เออก็ไข่ปิ้งอะเนาะมาลูกมา
เออ
อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้การออกกำลังกายการกินไข่แดงก็ยังมี
ค่ะ
ค่ะ
สารอาหารกินพวกเห็ดบางชนิดนะก็ข้าวบาเล่นะคะแล้วก็ตัวข้าวบาเล่พวกนี้เห็ดพวกนี้
อืม
แต่ไม่ใช่ปลายข้าวเนาะ
มันจะมีสารอยู่สารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเบต้ากลูแคนแ
ค่ะ
เห
ค่ะ
ล้วตัวนี้มันจะบำรุงแบบเม็ดเลือดขาวแล้วก็
รอ
เลิศ
ป้องกันได้เยอะ
แม่นี่
เดี๋ยวนี้จะกินอะไรก็คิดให้ดีเนาะ
ใช
เดี๋ยวนะเบต้าคูแคนนี่มันอยู่ในอันไหนมั่งเนี่ย
่ คือเบต้ากลูแคน
มันฟังแล้วมันน่าสนใจ
เบต้ากลูแคนนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า มันได้มาจากยีสต์ดำก็ได้ได้มาจากข้าวบางชนิดก็มีไ
อ๋อ
ค่ะ
ด้มาจากเห็ดบางชนิดก็มี
ข้าวบางชนิด เหรอคะ
นะคะ
แล้วได้มาจากอะไรดีที่สุดครับ
เออดีที่สุด
ก็ดีที่สุดก็ต้องเป็น ยีสต์ดำสิคะ
ง่ายมันหาง่ายไหม
ดีที่สุด
ต้องเลือกต้องเลือก
คะแม่
แสดงว่ายีสต์ดำต้องสกัดสิครับ
เออ
ยีสต์ดำเนี่ยมันก็จะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งเป็นพวกตระกูลเชื้อราแล้วก็เสร็จ
ฮะ
อ่า
แล้วกินเชื้อราเหรอคะแม่
ใช่แล้วตอนนี้ในชั้นเบต้าในเชื้อราเนี่ยมันจะมีชั้นอยู่ชั้นหนึ่งในตัวมันเขาเรียกว่าชั้นเบต้ากลูแคนแล้วตอนนี้ไอเบต้ากลูแคนเนี่ยพี่บอกเลยนะคะว่า ฝรั่งเขาบอกว่าตัวเบต้ากลูแคนคืออาหารจากพระเจ้า
อืม
แล้วก็ที่ประเทศจีนกับประเทศ
อืม
ญี่ปุ่นนะคะใช้เบต้ากลูแคนเป็นยารักษาโรคมะเร็ง
ค่ะ
แล้วตอนนี้ไอตัวเชื้อราช่วงนี้มันจะ
ฉันโดนไปด้วยเหรอเนี่ย
มีชั้นอยู่ชั้นหนึ่งเขาเรียกว่าชั้นเบต้ากลูแคนกินเข้าไปเถอะมันจะสร้างเม็ดเลือดขาว มันจะไปจับไปกระตุ้นไขสันหลังให้สร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมา แล้วอย่างคนเป็น HIV เนี่ยมันเม็ดเลือดขาวมันตกลงตกลงตกลงพวกเนี้ย
ว้ายคุณจ๊อบเม็ดเลือดขาวตกลงตกลงตกลง
มันไม่ได้ตกบนพื้นครับผมเม็ดเลือดขาวไม่ตกบน
เออ
นี่คุณออฟ
พื้น
คุณ
น้อยลง
ฟี่ดิฉัน
อ๋อเหรอ
เธอฟังไว้สิเธอเป็นนะเธอต้องฟัง
กำลังดูอยู่ เอาเป็น
อ่ะ
ฉันอุตส่าห์ดูไม่
อะไรอ่ะ
มันไม่ได้ดูเลยว่ากูเล่นไปถึงใครแล้ว
เออ
อีชะนีวันนี้มึงง้อ ดิฉันอยากจะให้ทุกคนหลีกเลี่ยงคือของหมักของดอง
โอ้พวกนี้ทำลายไตอ้
โอ ย
เอาวันนั้นฉันเห็นเธอ
ย่างหนักเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้กินแล้วนะ
กินมะยมดองเธอกินทำไมอ่ะ
ฉันไม่ได้กินมะยมดองฉันกินมะยมเชื่อม
ฉันเห็น นั่นไงนั่นไงเธอโกหกคุณผู้ชม
เออ ไม่บางที
เชื่อมก็หวานหวานก็อ้วนอีก
พวกมะม่วงดองใส่อะไรขันทศกรเพิ่มความหวานของมะม่วง
เออ อืม
สีสันต่างๆที่มันดูเหลืองเห็นไหมเวลาแม่ค้าหยิบขึ้นมาใช้มือหยิบขึ้นมามือแม่ค้าเหลืองไปหมดเลยเธอ
เหลือง
ใส่สี
หรอ
สีมะม่วงสีมะม่วง
ใส่สี
ใส่
ตก
อันนี้เสี่ยงหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละถึงบอกว่าให้เลือกกิน
สี คืออย่างนี้
เออ
รู้จักเลือกกินคุณจ๊อบบางทีชะนีกินแล้วแสลงนะคะของแสลงนะคะมากินกระเทยมัน
ให้มากินอะไร
กินกระเทย
คือบางครั้งเนี่ย
นั่งนิ่งๆดีกว่า
การกินสารอะไรบางอย่างเข้าไปซึ่งไม่ค่อยดีมีประโยชน์กับร่างกายมันก็เป็นการ
ค่ะ
อืม
ดีนะเ
อืม
ค่ะ
พราะว่าอย่างนี้ค่ะสมมุติว่าเรากินอะไรเข้าไปเชื้อโรคบางชนิดเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
คือร่างกายเราเนี่ยในปริมาณที่พอดีพอดีนะร่างกายมันจะรู้มีเชื้อโรคแล้วมันจะสร้างภูมิคุ้มกันพอมาสร้างภูมิคุ้มกันชนิดมันนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยพออะไรเข้ามาอีกมันร่างกายมันจะมีภูมิโดยอัตโนมัติเหมือนคน
ตา ค่ะ
แม่พูดเหมือนเป็นหวัดน่ะเหมือนหวัดมีหลายสายพันธุ์
เป็นไข้หวัด ก็นี่ไง ไข้หวัดเนี่ยมีหลายอย่างเหมือนคนที่
เออ
เป็นหวัดเนี่ย
ค่ะ
เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาจะไปฉีดภูมิคุ้มกันไข้หวัดใหญ่นะคะแต่ถ้าเกิดเรารู้ทันเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากินไข่แดงเป็นประจำไข่แดงตัวนี้คือตัวที่
อืม อืม
ช่วยสร้าง
พี่อ้วนครับนิดนึง
เรื่องหวัดเลยเหรอ
ผมอยากให้พี่อ้วนพูดเรื่องการกินยาของคนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่ากินยาพอไข้มันหายแล้วก็เลิกกินยาเลย
เออ
อย่าง
เออ
โอ้
นี้
เออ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 
โอ้โอ้
อย่างนี้คุณผู้ชมฟังโอ้ยวันนี้ดิฉันเป็นนางเอกแล้วพูด
มาไอเนี้ยคุณแม่
อ่ะจริงๆจริงๆจริงๆ
คนเดียวนะ
เรื่องเนี้ย
ให้วันนี้ให้
คุณลูกขอขยายความจ๊อบคืออย่างนี้มันมีเพื่อนชายของลูกคนนึงเนี่ย
ค่ะ
นะคะเขากินยาแก้อักเสบ
อ่ะ
คือยาปฏิชีวนะเนี่ยซึ่งบอกว่าให้ต้องกินจนหมดถึงแม้ว่าคุณจะ
อ่ะ
อ่า
หายแล้วใช่ไหม
อ่ะอ่ะ
แต่เขากินนะไม่ยอมกินหมดเพราะหายแล้วเขาก็หยุดกินเลย
ก็คือหายพอ7 วันหายก็หมดไม่กินเลยเหรอ
มันดีไม่ดีคุณแม่มา
คือพวกแอนติไบโอติกพวกเนี้ยนะคะมันต้องกินให้หมดเพราะอย่างนี้สมมุตินะคะสมมุติว่าในร่างกายมนุษย์เราเนี่ย
เสียงสิเสียงสิ เสียงก่อนเสียงก่อน
มัน อ่ะ
ค่ะเสียงก่อนเลยค่ะ
เออ
ไอ้อ่านเสียง
อ่ะ
เออ
เอาไปเผยแพร่เลยค่ะเผย
เลยเหรอ
ไม่เพราะหลาย
แพร่
อ่ะ
คนมันเจอจริงๆเวลาหมอ
ค่ะ
ดิฉันคิดว่า
จ่ายยามาเนี่ยจะจ่ายยามา
พูดค่ะพูดค่ะ
อ่ะถ่ายด้วย
ในปริมาณที่เยอะ
รายการเชิญคุณหมอมานั่งคุยเลยดีกว่าไหมคะ
สิคะถ่ายด้วยอ่ะ อย่างนี้อ่ะเอาอย่างอาจอย่าง
เอาเลยค่ะคุณแม่สดๆเลย
คืออย่างนี้นะ
นี่อัด
ค่ะ
คะคือ
วิดีโอเลยเหรอ
คือยาที่คุณหมอให้มาตามโรงพยาบาลใหญ่ๆเราต้องทำตามคุณหมอนะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เขาร่ำเรียนมาเยอะเขามีวิชาความรู้มากกว่าเราคือสมมุติว่าในโลกมนุษย์ในตัวอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะแต่ว่ามันอิงความจริงสมมุติว่า
อืม อืม ค่ะ
และในร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันมีเชื้อโรคอยู่10ตัวเชื้อไวรัสอยู่10 ตัวที่ทำให้เป็นไข้หวัดสมมุติว่า10ตัวแต่นี้พอเสร็จปุ๊บเนี่ยหมอเนี่ยไอ้10ตัวเนี้ยมันเพาะอยู่ในตัวจนกระทั่งแบบว่ามันออกฤทธิ์แล้วนะคะ
อืม ค่ะ อืม
มันเพาะอยู่นานแล้วจนกระทั่งมันออกฤทธิ์ร่างกายเราต้านไม่ไหวแล้วมันก็เป็นไข้หวัดขึ้นมามันก็ตัวร้อนขึ้นมาตอนนี้คุณหมอก็ให้ยามากินสมมติว่าให้ยามากิน10วันใช่ไหมเรากิน1
ค่ะ
2 3หายแล้ว
อืม
ใช่ไหมหายแล้วแต่ในขณะเดียวกันอีก7ตัวมันก็อยู่ในร่างกายเราไง
อ๋อ
ยัง7 ตัวมันยังอยู่ในร่างกายเราตอนนี้พอหายแล้วบางคนหยุดกิน
ค่ะ
ไอ้7ตัวเนี่ยนะคะไอ้7ตัวที่ยังอยู่ในร่างกายเราเนี่ยมันก็กลายเป็นกลายพันธุ์
อื
ค่ะ
มัน
ม
ไอ้ตัวเชื้อโรคพวกนี้มันก็จะสร้างภูมิคุ้มกันตัวมันเองเหมือนกัน
ก็คือเหมือนมันรู้แล้วว่ามียาตัวนี้
มันรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อคุณกินยาที่ว่าคุณกินรักษาไป3ตัวต่อไปไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คุณจะต้องกินแรงกว่าเก่า
เขาบอกเพิ่มโดส
มันจะต้องเพิ่มโดสแรงกว่าเก่าเพราะไอ้7ตัวที่เหลือมันสร้างภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เวลาเราหมอบอกให้กินเนี่ยเราต้องกินเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พอ10เสร็จปุ๊บไอ้เชื้อโรคตัวเนี้ยมันก็ไปซะแล้ว
ค่ะ
อืม
ลองสังเกตดูนะพวกกินยาไม่ครบโดสเนี่ยพวกเนี้ยนะคะเวลาป่วยโรคเดิมๆอาจจะหนักกว่าเก่าเพราะว่าเชื้อโรคพวกนี้มันดื้อยาเพราะฉะนั้นเวลาคุณหมอบอกอะไรว่ากินยาตามเวลานั้นหลังอาหารนี่ต้องกินหลังอาหารนะคะกินยาให้ครบ7วันนะคะก็ต้องกินตามนั้นเพราะว่าหมอบอกให้กินหลังอาหารเนี่ยเราไปกินก่อนอาหารหรือไม่กินข้าวแต่ถึงเวลากินเลยคุณรู้ไหมว่ายาบางตัวมันเป็นกรดกัดกระเพาะ
อืม อืม
จริง
อาจจะทำให้เป็นโรคกระเพาะโรคตัวนั้นอาจจะดีขึ้นแต่โรคกระเพาะมันก็อาจจะมาอะไรเงี้ย
เออนะคะ
เพราะฉะนั้นฟังคุณหมอแล้วก็กินยาให้ครบโดสนะคะ
เอ
สุดยอด
ค่ะมาค่ะอ้อมเลยค่ะคุณแม่
อ
อย่างโง่
ค่ะ
นะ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 
นะคะอย่างโง่นะคะ
เอออย่าง
โอเค
อย่างโง่
โง่
ค่ะ
ค่
อย่างโง่
โอ้ค่ะ
หลังจาก
ะ
นะคะ
ที่มีความรักหลังจากที่มีความรักกับคุณหมอ
เออ
ค่ะ
อะไรอะไรก็ชัดเจนขึ้น
โอ้
นะ
ฉันเป็นคนฉันบอกเลยนะถึงแม้ว่าฉันจะเรียนน้อยมากแต่ปัจจุบันนี้นะคะมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาโทนะคะ
นี
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอนันต์เสมาทองค่ะ
่
คือเมื่อกี้
แล้วก็เป็นคนที่ว่าดูแลสุขภาพค่อนข้างชัดเจน
ครับ
นี่
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเตี่ยเนี่ยตายเพราะว่าเส้นเป็นหกล้มแล้วเป็นอัมพฤกษ์ตายคุณแม่เนี่ยผ่าหัวเข่าทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นฉันรู้เลยว่าการกินการอยู่การใช้ชีวิตประมาทเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเราเสื่อมเสียได้ต้องดูแลค่ะ
ค่ะ อืม อืมนะคะ
ฉันรู้สึก
นะคะเออ
ฉันอยากจะบอก
พี่
ไปตรวจ
นี่ ช่วง
อ้วน
มะเร็ง
หน้าช่วง
นะพูดมี
เต้านม
หน้า
เหตุผลน่าเชื่อถือแต่ไอ้คนข้างๆที่มันอัดคลิปเนี่ยมันทำหน้าทำตาไปด้วยจะไม่เชื่อเพราะมันนี่แหละ
ไปตรวจมะเร็งเต้านมไปตรวจมะเร็งเต้านมแพตตี้
เออ นะคะ
ฉันไม่เป็น
นี่ช่วงหน้าช่วงหน้า
เธอไปตรวจมะเร็งสะโพกไปตรวจมะเร็งสะโพก
เขาบอกต้องตรวจ
ช่วงหน้าอะไรครับคุณสาครับ
ช่วงหน้านะคะช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของโรคหัวใจ อีกทีได้ไหม <laughs> อีกทีได้ไหมเบื่อแล้วเนี่ย
ฉันก็จะหลับแล้วว่ะ
ทำหน้าเป็นโชเล่
ฟังเรื่องเดี๋ยวจะตบนะคะ ดิฉันไม่ให้คุณป่วยเพราะเป็นโรคตายฉันจะตบคุณให้ตายคารายการละค่ะ
เบรกไหมเบรกก่อนไหม
เอ้าเบรกก่อนเบรกก่อนนะคะเดี๋ยวเขาจะตบกันตายอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาโรคหัวใจกันอีกนิดนึงก็แล้วกันพักสักครู่
ฉันจะบอกเลย เรื่องนี้แค่ไหน
Do do เราเป็นครอบครัวเดียวกันที่โตมากับน้ำดื่มซาน้ำดื่มสิง ใหม่ขนาดพกพา
ทานอะไรดีครับ
งั้นขอสลัดน้ำใส
เป็ดอบซอส
สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
อันนี้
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 อันนี้ด้วยค่ะ แล้วเครื่องดื่ม Being Body Line ค่ะ
เริ่มต้นความสดชื่นแค่รู้จักเลือก Being Body Line มีใยอาหาร 13,000 มิลลิกรัม
เข้าสู่คำถามตัดสินของ Life Plus Game จงเติมคำในช่องว่างให้สมบูรณ์คำถาม มีอยู่ว่าเกิดเป็นคนต้องอย่าหยุด อะไรครับ
กินค่ะ
ผิดครับ
ทำงานค่ะ
ผิดครับ
หาสามีค่ะ
ผิดครับ
อย่าหยุดดูแลตัวเองค่ะ
ถูกต้องนะครับคุณคือผู้ชนะของเราในเกมนี้ ยินดีด้วยนะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคาร่าพลัสสนับสนุนให้ทุกคนใส่ใจดูแลตัวเอง
ซันสลินรูปร่างดีไม่ต้องอด น้ำหนักเรื่องที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ให้ความสำคัญ เพราะสาวๆทุกคนก็คงอยากจะมีรูปร่างที่ดี แต่คุณต้องอดทานสิ่งที่ชอบไปอีกนานเท่าไหร่ เพื่อควบคุมน้ำหนัก จนช่วงเวลาทานอาหารกลายเป็นความลำบาก เราขอให้คุณลืมคำว่าอด ต่อจากนี้คุณจะได้ทานในสิ่งที่ชอบ ด้วยซันสลินเครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ที่จะทำให้รูปร่างของคุณผอมเพรียว หุ่นสวยโดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนเพื่อสุขภาพที่สกัดจากถั่วเหลือง แหล่งรวมของโปรตีน ซึ่งมีส่วนช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก โดยกระตุ้นฮอร์โมนเกอร์ลินในกระเพาะอาหารทำให้รู้สึกหิวน้อยลง เป็นประโยชน์ต่อการควบคุมน้ำหนัก โดยที่ไม่ต้องอดอาหาร ซันสลินยังเป็นเครื่องดื่มที่เต็มไปด้วยประโยชน์มากมาย ทั้งโปรไบโอติก หรือแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น ไฟเบอร์ที่ช่วยดักจับคอเลสเตอรอลกับไขมันในลำไส้ทำให้กระเพาะหิวน้อยลง วิตามิน B complex มีส่วนสำคัญในการบำรุงระบบประสาทต่างๆ ในร่างกาย ให้ทำงานได้ตามปกติ ให้พลังงาน ลดความเครียด นอนไม่หลับ แก้อาการท้องผูก โรคกระเพาะ หงุดหงิด และฉุนเฉียวได้ง่าย เส้นใยจากข้าวโพด ช่วยให้ร่างกายขับของเสียได้ง่ายขึ้น เวย์โปรตีน แหล่งโปรตีนที่มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการดูดซึมและย่อยอาหาร ฟรุกโตส น้ำตาลจากผลไม้ที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายดีกว่าน้ำตาลทั่วไป ซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ดื่มง่ายเหมือนอาหารเสริม ให้ผลเร็วเหมือนยาลดน้ำหนัก ไม่เกิด yoyo effect ตามมา ยิ่งดื่มยิ่งดีต่อสุขภาพ เพียงคุณดื่มซันสลินเป็นประจำทุกวัน ครั้งละ 1-2 ซอง ก่อนอาหารเช้าเย็น ช่วยลดความอยากอาหารทำให้คุณไม่รู้สึกหิว และมีรูปร่างที่ผอมเพรียว หุ่นสวยตามมา นอกจากผลลัพธ์รูปร่างที่ดีขึ้นแล้ว คุณจะรู้สึกได้ถึงสุขภาพโดยรวมที่แข็งแรงขึ้น เพราะซันสลินยังช่วยบำรุงและซ่อมแซมเซลล์สมอง พัฒนาระบบประสาททำให้ความจำดีขึ้น ป้องกันโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดจากการหดตัวของสมองในคนชรา ลดอาการหลงลืม ความจำเสื่อม ช่วยถนอมผิวพรรณให้สดใส เปล่งปลั่ง ป้องกันความเครียดทำให้จิตใจสดชื่น ซันสลิน เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่คุณวางใจได้ เพราะผลิตจากธรรมชาติ 100%และได้มาตรฐานด้านประสิทธิภาพและความปลอดภัย พร้อมได้รับสิทธิบัตรใน 13 ประเทศ แค่ดื่มซันสลินเป็นประจำ คุณก็ไม่ต้องทรมานกับการอดอาหาร แถมยังได้สุขภาพที่ดีตามมา สนใจเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพซันสลิน ซันสลิน 1 กล่องมี 10 ซอง ราคาเพียง 690 บาท พร้อมโปรโมชั่นให้ทุกท่านที่สั่งซันสลิน 4 กล่อง รับฟรีอีก 1 กล่อง โทรเลย สั่งซันสลิน เครื่องดื่มโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ดื่มเพื่อหุ่นสวย รูปร่างดีไม่ต้องอด
ช่วงซัดดะลายคน สนับสนุนโดยเรสมอสฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงและอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกต้องเรสมอสและซันคาราสกาสุดยอดนวัตกรรมแห่งคอลลาเจนต้องซันคาราสกา อ้าวกลับมาแล้วค่ะกับช่วงสุดท้ายของเรานะคะ กับ Pa Cha Da นะคะ ช่วงนี้ซัดดะรายคน
คน นั่นก็เป็นสันนิบาตลูกนกอยู่
ออกกำลังกายสุขภาพดีตลอดเวลาค่ะ
เขา
แต่ออกกำลังกายผิดเวลานี่มันอาจบางทีมันอาจจะไม่ได้ช่วยนะ
บอกว่าง่วง น่ากลัวนะ
แต่ดิฉันตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ
เหรอคะ
นี่
Exercise ค่ะคุณขา
มีคนนะคะบอกว่าSMS นี่อยากได้ของทำยังไงนะคะ
อยากได้ของส่งมาสิคะ
ส่งมาเลยนะคะ
พิมพ์อะไร
พิมพ์ P ตามด้วยข้อความของคุณนะคะ ส่งมาที่ 4221121 ถ้าไม่ทัน SMS นะคะใน Facebook ของเราได้เลยค่ะ
อัพโหลด ยัง กำลังอยู่
facebook.com/pachadazapp ค่ะเข้าไป
ขอบพระคุณสำหรับ
ครับผม
เลย
การติดตามเรื่องราวดีๆกับรายการ Pa Cha Da ด้วยนะคะวันนี้ถ้าเกิดใครที่นอนอยู่ทางบ้านนะคะสิ่งแรก
นะคะ ทำไม อะไร
ที่จะต้องทำให้ดีเลยคือสภาพจิตใจ
นั่นไง
จิตใจห้ามป่วยเพราะในเมื่อจิตใจป่วยและดูย่ำแย่แล้วเนี่ยอะไรอะไรมันก็จะดูป่วยไปหมด
โอ้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่างนี้เข้าเรื่องโรคหัวใจได้หรือเปล่า
โรคหัวใจหัวใจเป็นอะไรคะคุณขา
ใจง่ายอกหักอะไรแบบนี้หลายใจอะไรแบบนี้
โอ้โห คุณทัฟฟี่ครับคุณทัฟฟี่ครับ
คุณทัฟฟี่เป็นอะไร
อะไร
รู้สึกวิงเวียนศีรษะไหมครับ
ฉันออกกำลังกาย
ไม่ใช่หรอกครับผมเห็นคุณหน้ามืด
หมอเบิร์ตถามหาหมอเบิร์ตอภิสมัยศรีรังสรรค์ถามหาหนูอะ
คุณไว
ถามว่า
ค่ะ หมอเบิร์ตอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญาค่ะ เป็นหมออยู่ที่นั่นค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นี่
จิตวิทยานะ
คุณอีจินซูไม่พูดอะไรเหรอคะวันนี้
การที่ฉันเนี่ยอารมณ์ขันสุขภาพจิตดีเนี่ยมันทำให้ฉันรู้สึกไม่เจ็บไม่ป่วยไง
ใช่ไหม
มันจะมีเส้นบางๆ
ที่บอกอย่างนี้พยายามจะพัดตัวเองนะ
ถึงแม้เธอ
เหนื่อยแล้วไงเหนื่อยแล้ว
ใครจะจิกกัดฉันเนี่ยฉันหัวเราะออกมาเนี่ยเขาบอกหัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนกี่ปี
ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่า
หัวเราะหนึ่งครั้งอายุยืนกี่ปี
ประมาณหัวเราะหนึ่งครั้งประมาณ 9 นาที
อายุยืน
9 นาที
9 นาทีอะฮะ
สมมติว่า
อันนั้นคุณแม่บ้านะคะ
ไม่ใช่ค่ะ การหัวเราะเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งเอนโดฟินออกมา แล้วรู้ไหมว่าเอนโดฟินคือยารักษาโรคที่อยู่ในตัว
ดาคือดาเอนโดฟินนะแม่
คือเพียง
แน่ตามไปอีกหนึ่งคนนะคะที่ศรีธัญญาตามหมอเบิร์ตไปเลยค่ะ
จริงๆอันนี้ไม่ซีเรียสนะคือการหัวเราะกันมีความสุขการหัวเราะเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งเอนโดฟินออกมาแล้วก็มันจะคือสารแห่งความมีสุขแล้วรู้ไหมไอตัวเอนโดฟินพอเราหัวเราะเป็นประจำเสร็จปุ๊บเนี่ยลองสังเกตดูได้นะคะคนอารมณ์ดีเนี่ยผิวพรรณมันจะเปล่งปลั่ง
นี่ไงเปล่ง
ทุกคน
เปล่งเลย
5 4 3 2
เอาหัวเราะเขาจะได้ขาว
คุณแม่อารมณ์ดีเหรอครับคุณท็อฟฟี่ครับ
เรื่องจริงค่ะ
แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกฉันไม่สบอารมณ์